นี่นะคะ วันนี้ เรามีทุเรียนค่ะ ทุเรียน มาดูกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะสำเร็จไหม ครั้งแรกกับการปลูกอ้วนอ้วนอย่าเพิ่งมากวนลูก สมาส่งเบิ่งกับเป็นตาบกคือละค่ะปอก เอ้ย อ๋อ มันต้องแยกจากกันเนาะ แยก อืม ได้แล้วหนึ่งซี่ ไม่รู้ว่าต้องใช้เวลา นานแค่ไหนนะคะในการ ผ่า มีดไม่ค่อยอันนี้ โอ้ ทุกคน ลูกนี้ใหญ่มาก มาดูนะคะ ว่าเราจะ สำเร็จไหม ลุ้นลุ้นลุ้นกันค่ะ ลุ้นกันค่ะ เอาเอาเอา นี่นะคะ ได้แล้วหนึ่งซีก โดนไอ้นี่ไปหน่อยนึง โดนเนื้อไปหน่อยนึง อืม อดใจไม่ไหว ว้าย <laughs> ร้อนร้อน ทำแรงไม่ได้เนาะ เพราะว่าหนามมัน หนามมันโดนมือ พี่ออมไปออมไปเอา เอา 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 เอาจานมาหน่อยลูก ไปขอจานมาหน่อย มันสุกได้ที่แล้วนะคะทุกคน จริงๆเราแกะแบบนี้ นี่ เห็นไหมคะทุกคนค่ะ อยากจะอวด พี่ออมไปเอาจานมาหน่อยลูก นี่ค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะทุกคน นี่ค่ะ เริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ อ๋อ เห็นไหมคะ สำเร็จแล้วหนึ่งชิ้น โอเค มาถาเบิ่งกันต่อค่ะ มาถาเบิ่งกันต่อ ว่าจะสำเร็จไหม เงี้ย เราใช้วิธี เออ อืม นี่ค่ะ นี่ค่ะ อุ้ย เจ็บมือ อืม ชิ้นที่สองค่ะทุกคน ชิ้นที่สอง นี่นะคะ นี่ ฮ่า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  เห็นไหมคะ นี่ สุกกรอบนอกนุ่มในนะคะ ทุกคนค่ะ ดูสิคะ ดูสิคะ กรอบนอกนุ่มในนะคะ
เออเอา
อืม เหลืออันนี้บาทที่นี้ อันนี้ค่อนข้างเละ
เออ มือหนางมือหนางมือนี้ไม่ได้เลยนะ
ค่อนข้างเละ แต่ว่าก็ได้อยู่ค่ะทุกคน เห็นไหมคะ
เออยุ่งมือหนาเมื่อมันไม่ยากหรอก่
นี อันนี้นะคะ มาดูกันนะคะ ว่าเราจะได้
นี่คือมันมัน
กี่ภ
แต่ว่าที่มันไม่ยาก
ู นะคะ อืม เหลืออีกหนึ่ง
เอาเอาเอาก่อนเอาก่อน
เหลืออีกหนึ่งอัน อ่า นี่ค่ะ นะ
ขอไปโยขอไปโย
นี่ไม่ค่อยคมเนาะ ก็เลย นะคะ ฮ่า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 เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อ้าว นี่ค่ะ เรามาดูผลงานกันค่ะทุกคน หมดแล้ว ทุเรียนหนึ่งลูก ปอก มันสุกกันเนาะ ก็เลยปอกง่าย นี่ค่ะ มาค่ะทุกคน เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เห็นอะไรไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ ทุกคนดูนะคะ นี่นะคะ สะใจไหมคะทุกท่านคะนี่คือทุเรียนนะคะ โอเคนะคะ ทุกคนสำหรับการ ปอกทุเรียนวันนี้ก็เสร็จเรียบร้อย ในในแพ้อยู่น้อยนึง นะคะ กรอบนอกนุ่มในค่ะกรอบนอกนุ่มในทุเรียนหมอนทองของปีนี้นะคะ โอเคค่ะทุกท่านเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อ่าสำหรับวันนี้เราก็จะฉลองความสำเร็จในการปอกทุเรียนนะคะอืม หวานมันมากให้ค่ะคุณอ่ะ น่าเหรอ
เป็นไงบ้าง
บ๊ายบายค่ะ
มึน